พ่อ หนูว่าใช้ชีวิตแบบคนรวยอ่ะ มันน่าเบื่อ หนูจะออกไปทำงาน จะใช้ชีวิตแบบคนทั่วไป
อย่าไปเลยนะลูก เชื่อพ่อเถอะ สังคมข้างนอกอ่ะมันอันตรายนะ
ทำไมเรซูเม่ของคุณมันว่างเปล่าแบบนี้ครับ
คือหนูทำไม่เป็นนะคะ แต่ผู้จัดการเชื่อใจหนูได้นะคะ ถึงแม้ว่าหนูจะเพิ่งย้ายมาอยู่ในเมือง แต่หนูจะตั้งใจทำงานให้ไม่แพ้เด็กในเมืองเลยค่ะ
เออ นี่คุณเป็นเด็กต่างจังหวัดเหรอ
ใช่ค่ะ
อ่ะ ผมรับคุณเข้าทำงาน ตั้งใจทำงานด้วยล่ะ
ขอบคุณมากนะคะ
อันนี้ชื่อแมรี่นะ เป็นพนักงานใหม่ที่นี่ ตอนนี้สถานการณ์ทางบ้านไม่ค่อยจะดีอะ ยังไงทุกคนก็ฝากดูแลด้วยนะ
หิวน้ำจัง เงินสักบาทก็ไม่มี
แค่เงินซื้อน้ำสักขวดยังไม่มีเลยอะ
เมื่อไหร่พ่อจะโอนตังวะ ขอตั้ง100,000
น่าสงสารจริงๆ
พ่อคะแม่คะ หนูสบายดี
โธ่ นี่เป็นเด็กกำพร้าอยู่เหรอเนี่ย
พ่อคะแม่คะ ไม่ต้องเป็นห่วงหนูนะคะ
ทำไมชีวิตเธอมันช่างลำบากแบบนี้ เอางี้แล้วกัน เดี๋ยวเย็นเนี้ยเราพาเธอไปเลี้ยงอาหารเนอะ
เพราะฉะนั้นพ่อกับแม่เลิกดูกล้องวงจรปิดได้แล้วนะคะ
อุ๊ย รู้ทันเราด้วย สมแล้วที่เป็นลูกสาวเรา
บริษัทเลี้ยงต้อนรับพนักงานใหม่ เธอกินให้เต็มอิ่มเลยนะ
ฉันไม่เคยกินมาก่อนเลยค่ะ นี่ คืออะไรเหรอคะ
หมูสไลด์ชาบูไง
หืมอร่อยจัง
เด็กคนนี้น่าสงสารเนาะ ขนาดหมูสไลด์ยังไม่เคยกินเลย เอาแมรี่
อ้าวผู้จัดการ
ให้ผมไปส่งไหม
ไม่เป็นไรค่ะ คือพอดีบ้านหนูอยู่ไกลอะค่ะ เดี๋ยวหนูนั่งมอไซค์ไปก็ได้ละค่ะ รถมาพอดีเลย ขอตัวนะคะ
เป็นเด็กต่างจังหวัด ที่ประหยัดอดออมจริงๆ
คุณหนูครับ ผมไปซื้อมอเตอร์ไซค์จากวินมาให้เรียบร้อยแล้วครับ แต่ว่า คฤหาสน์เราค่อนข้างจะไกลนิดหน่อยนะครับ อาจจะเมื่อย
ไม่เห็นเป็นไรเลย ฉันอยากนั่งวินแบบนี้มานานแล้ว สวัสดีค่ะทุกคน เป็นอะไรกันหรือเปล่าคะ
คือ ผมเป็นหัวหน้าที่ไม่ได้เรื่องอะตอนนี้บริษัทกำลังขาดทุน กำลังจะล้มละลาย
ฮัลโหลค่ะพ่อ พอดีตอนนี้บริษัทหนูกำลังมีปัญหาค่ะ พ่อช่วยสนับสนุนสัก100 ล้านได้ไหมคะ พนักงานที่นี่เขาดีกับหนูมากค่ะพ่อ หนูไม่อยากให้พวกเขาตกงาน โอเคค่ะพ่อ ขอบคุณมากนะคะ
แมรี่ คุณไม่ต้องพูดโกหกปลอบใจผมหรอก
เอาเป็นว่าเราก็หมดปัญหาเรื่องเงินกันแล้วนะคะ ถ้างั้นเราไปทานหม้อไฟร้านเดิมกันดีกว่าเนาะ
เพื่อนๆอย่าลืมกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่ง ติ๊ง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 ที่ช่อง Super Idol Studios ด้วยนะคะ